รอบนี้
ยังไม่รวยหรอวันเนี้ย
เป็นการ
วันนี้ยังไม่รวยหรอ
ย่างปลาหมึกมื้อนี้
ยัง
สดๆจากแมคโครเอาแมคโครมันสดเหรอ มันเอา
ก็สดดีอยู่
เออเอา
ไม่ถ้าแทงมันบางทีตังเยอะมันเข้าไม่ได้
นี่แหละกำลังเริ่ม นี่
ต้องให้เหลือตังเหลือน้อยถึงจะเข้าได้
ดูสีสันนะก่อน เหลืองอุยหุย
เข้าห้องใหญ่อย่างเดียว
หรือว่าเหลืองเออเฮอ
อืม
เรื่องเออ
เข้าใหญ่เสีย
เรื่อง
โดนไหลทีละสองหมื่นสามหมื่นเลย
เออก็เหลืองอยู่
แป๊บเดียว
สวยงามอยู่แต่เขาเขาเขาอย่างนี้มันคือเหลืองแห้งแต่ว่า
เขา
ผง
เขาก็มักจริง
แหวมีผงมันล่ะ
อ้าวไม่ได้ใส่ขมิ้นเลย
ใช่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วแต่ว่าบอมันต้องผงมันต้องมีผง
มันมันยังบ่เข้าปานใด มันเพิ่งมักไง
เหรอ
หรือขมิ้นมันหน่อยพุ่นบ่
บ่หน่อยเลย
บอต้องใส่ผงหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าก็
มันยัง
สีสันเอาไป
แต่เออนั่นก็
หมักหมักไม่มันยังไม่ทันเข้า
เดี๋ยว
เนาะ
เบิ่งมันน่าจะกรอบดีนะ
ไหนต้องมีคนหรอ
มาเขา หรือเขา
สาย ตลาดลานไทรนี่
เอ้แมคโครครับ
เพิ่นว่าแมคโคร
ป้าไปทำอะไร
เฮ้ย
เนี่ยมักเอาสีเอาสารมันว่าซั่น
อะไรไม่มี
แต่ว่าน้ำมันก็ได้อยู่ได้ล่ะสี
ถ้ามันไม่มีมันมันมีแต่เนื้ออย่างเดียว
ขอนๆมันอาจจะเหลืองอะไรมั้งเนี่ย
ก็มาอ่ามาต้ม
อ่ะค่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆ โอ้ไฟแห้งขนาดวะ
ฮะ
เพิ่มเพิ่มใส่ขี้เถ้าก่อน
ว่าว่า
พอผ่านครับพอผ่าน
ทำไม
ไฟมันรุนแรงไปหน่อย
เอาเอามีบทเรียนใหม่
ใส่เถ้าซะหน่อยดิ
ขอกินนะครับ
สองแปดสองเด้ง
โอ้
ทำไมวะ
หาเงินเลย
ทำไม
โอ้ยโอ้แห้งขี้แห้งขี้เถ้าคูลงมัน หามเลย
เสียตัวแล้ว
เออ
มือห้าแต้ม
หาไปนั่งแล้วก็เรื่อง
โอ้ยไฟแห้งขนาด เอาใส่เถ้าก่อน เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยว
เก้าเนื้อไม่เด้งถ้าเกิดเด้งนี่เสียเสียดายมาก
อู้ ขวด
อะไรวะ
ขวนหุยๆเลยว่ะ
มันหุยเลยวะ
นี่นะมันรอดนะ
อ่ะร้อนๆอ่ะ
ดีสองเด้ง
ผมไปหมื่นหนึ่ง
เสิร์ฟ อื
หมื่นหนึ่งตาหนึ่งพี่
ม
เอาเหรอ
ว้าว
อืม
นี่ โอ้ ตอนแรกคือจังเหรอวะ
เหลืองเหลืองไหมเนี่ย
ตองเก้าเด้งอีก
เหลืองไงไหม มันยังไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย มันใกล้มัน
มันกำลังเข้านะเห็นไหมเหลืองเหลืองเห็นไหม
เออ ยังยังหมักมัน
มันเข้าไม่ทัน
แดงเงืออีก
อ่าอ่า
ก็เพิ่งแช่ปั๊บย่างเลยเนาะ
โอเคโอเคโอเคเจ้าเจ้า อ่ะอันนี้สบับเต็มมาเนี่ย
อันนี้บ่าวพี่
เมื่อกี้ทดลอง
บ่าวเชิญพี่ก็ได้ บ่าวเอาไปแสนห้า
ผมเชิญอยู่แล้ว
เหลืองหรอวะ
อันนี้อันนี้
เหลืองแล้ว
เนาะเริ่มเขาแล้ว
โทรศัพท์ในโทรศัพท์ยังไม่จะเชิญ
มันเริ่มเขาเนื้อเขาหนังมาแล้ว
ที่ไม่เป็นเพื่อนกันในโทรศัพท์
อันนี้ย่างมึกสายนะครับมันนี่
ในโทรศัพท์
ย่างมึกสวย
ไม่ไม่ มันมันเชิญเคยเชิญแล้วไง
ไม่เป็นไร
มึกสาย
ลองออกไปดูดิล่ะ
แจ็คมา สองแต้มสามแต้ม
ลองเริ่มย่าง
แล้วที่นี่
อ่ะอันนี้ก็คือเก่าละ ทายให้เป็นแนวทางเนาะ บ่ได้
เอาพวกบักเกมนี่
ขายสูตรขายอาหาร
ของบักเกมมันโหลดดิ
เฮ็ดกินในทีมงาน
เอ็มมันมันโหลดดิดิ
ทายเป็นแนวทางกระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้น
เออไม่มีพี่เปล่า
ต้อมอยาก
เชิญเพื่อนไม่ได้
คันผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเอา หาสูตรเอานำ YouTube ไทยเล่นได้หัวไทย กิจกรรมของทีมงานวันๆ คือว่ายุคข้าวยากหมากแพงเนาะ คันอยาก
ได้เดือนเดียวสำเร็จแล้วหนึ่งเนี่ย
ก็เอามาเฮ็ดกินเลยดีกว่า มันได้กินอิ่มแล้วก็ได้กินเต็มแล้วก็ได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากัน อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม
อันนี้ยังไม่เคยชนใครเลย จริงๆมันน่าจะได้
เดี๋ยวกินเพื่อคือเก่าครับ
ได้ได้เหรอเออพี่ดูดิ
เฮ้ย
นี่อันนี้ไม่เคยชนใครศูนย์นี่
จบคลิปไปแค่นี้แหละ
เออ
ยังไม่เคยชนใคร
โอเคสวัสดีครับ
บ่าวก็ก๊อปปี้ของพี่ไปได้ปะล่ะหมายเลขของพี่ได้ปะ